แนะนำกำหนดการนะคะว่าเราจะมีพิธีการเปิดโครงการในขั้นตอนอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือวันนี้วันแรกนะคะจะเป็น ลำดับที่1เนี่ยท่านนายกอบต.บึงบอนจะกล่าวต้อนรับทีมงานโครงการนะคะลำดับที่2ท่านประธานโครงงานนะคะจะกล่าววัตถุประสงค์และที่มาของโครงการนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นตัวแทนนักศึกษาและก็ทีมงานนะคะนำเสนอข้อมูลในเบื้องต้น ลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีมอบซอฟต์แวร์แล้วก็ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะ วันนี้พิธีเปิดก็น่าจะประมาณนี้คร่าวๆนะคะอาจจะใช้เวลาไม่มากนะคะรบกวนเวลาเพราะว่าจากที่ทราบมาก็ยุ่งๆพอสมควรวันนี้นะคะส่วนวันที่2 3 และ 4นะคะก็จะเป็นการอบรมการใช้งานนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่9โมงถึงประมาณ4โมงนะคะก็น่าจะไม่เกิน4โมงนะคะของแต่ละวัน แล้วก็จนวันสุดท้ายนะคะเราจะ ปิดที่ครึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวจะไปติดตั้งซอฟต์แวร์จริงให้ที่อบต.นะคะเพราะว่าเครื่องนี้ใช้งานอยู่นะคะก็เลยยกมาไม่ได้เท่าที่สอบถามค่ะ ก็ได้เวลาแล้วบัดนี้ก็ขอเชิญท่านนายกกล่าวต้อนรับค่ะ
ครับขอบคุณครับก็ ต้องก่อนอื่นต้องนะครับขอโทษนะครับที่ให้เรารอนานไปหน่อยครับ นะครับก็เมื่อเช้าก็ คุยกับทางหัวหน้าส่วนการคลังไว้นะครับว่า จะช่วงเช้าทีแรกนะครับพอดีที่อบต.ก็มีตรวจคอทีมพอดีนะฮะก็มีทาง ตัวคณะกรรมการของจังหวัดนะครับมาตรวจคอทีมของที่อบต.แล้วผมก็ไปงานแล้วก็ไปที่อำเภอนะฮะ ก็เลยคุยกับตีวีงั้นตอนบ่ายแล้วกัน <laughs> นะครับต้องขอโทษนะครับ ทางคณะ ที่มานะครับทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีนะครับที่ทาง มหาวิทยาลัยนะครับเทคโนโลยีนะครับราชมงคลตะวันออก นะครับ วิทยาเขตจักรพงษภูมินาถเนาะนะครับสาขา วิชานะครับระบบสารสนเทศนะครับ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศอันนี้คือชื่อเต็มใช่ไหมครับ ครับที่ ได้มาที่จะจัดระบบโปรแกรมนะครับซอฟต์แวร์นะครับเกี่ยวกับการ เขียนนะครับเข้าระบบของการจัดเก็บ น้ำประปานะครับของอบต.บอนนะครับก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทาง ท่านคณะอาจารย์นะครับแล้วก็ทาง นักศึกษานะครับที่จะมาร่วมนะครับที่ให้ความรู้นะครับกับ ทางเจ้าหน้าที่ของอบต.นะครับ ก็ในส่วนของเจ้าที่ของอบต.เองนะครับก็ในระบบนี้นะครับก็ถือว่ายังเป็นระบบใหม่นะครับที่เรายังไม่ได้เคยทำกันนะครับ เราใช้ระบบเก่าคือใช้แบบบิลแล้วเขียนนะครับ อาจจะล้าสมัยนะครับ ต่อไปคงจะได้ใช้ระบบที่ใหม่ขึ้น แล้วก็มีความรวดเร็วนะครับ ในการ เขียนในการออกใบ ในเรื่องของบิลน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีความแม่นยำนะครับ แล้วก็ มีความมาตรฐานเป็นสากลนะ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง คณะอาจารย์นะครับ แล้วก็ ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะ ชี้แจงนะคะวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะก็คง เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงบอนแล้วก็หัวหน้าส่วนงานคลังนะคะตลอดจนน้องๆในส่วนงานคลังที่จะต้องทำงานนะคะกับระบบนี้นะคะ ทีนี้สาขาวิชาระบบสารสนเทศนะคะคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงษภูวนารถนะคะเราร่วมกับบริษัท Eagle Technology นะคะพัฒนา ตัวระบบบริหารจัดการน้ำประปาของอบต.นะคะโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คืออยากนำระบบตัวนี้นะคะลงมาสู่ชุมชนนะคะเพื่อให้ชุมชนเนี่ยสามารถจัดเก็บข้อมูลนะคะน้ำประปาแล้วก็ประมวลผลคำนวณนะคะโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เพราะในจุดนี้นะคะมันก็จะทำให้การประมวลผลนะคะได้ถูกต้องและที่สำคัญนะคะสามารถตรวจสอบได้นะคะสามารถตรวจสอบนะการค้างชำระการออกรายงานต่างๆได้เดี๋ยวนักศึกษานะคะคงจะมานำเสนอข้อมูลในภาพรวมให้ทุกท่านฟัง วัตถุประสงค์อันที่สองนะคะถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะเราต้องการให้นักศึกษานะคะที่เรียนรู้ในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะคะที่สาขาแล้วเนี่ยได้ลงมารู้ว่าในการติดตั้งตัวระบบสารสนเทศนะคะที่จะใช้งานจริงเนี่ยมันมีขั้นตอนมีปัญหาอย่างไรนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ใช้เป็นกรณีศึกษานะคะในการที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงตัวระบบให้ดียิ่งขึ้นนะคะอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่สำคัญเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะทางอบต.บึงบอนนะคะเริ่มตั้งแต่คุณเสวีนะคะที่เราเข้ามาติดต่อนะคะแล้วคุณเสวีก็ให้ความเป็นกันเองนะคะแล้วก็อยากจะใช้ตัวระบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางอบต.ที่ให้โอกาสเราด้วยแล้วก็ขอบคุณบริษัท Eagle Technology นะคะที่เป็นที่ปรึกษาในเชิงเทคนิคนะคะเมื่อเราเกิดปัญหานะคะก็จะเข้ามาช่วยนะคะในการสนับสนุน การทำงานและที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้นะคะนักศึกษาของเรานะคะที่ เตรียมพร้อมนะคะทั้งเรื่องเครื่องนะคะที่จะมาใช้ฝึกอบรมเขาได้ใช้ความรู้นะคะที่เรียนมาในตลอดระยะเวลา2ปีเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะนักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะคะที่ดูแลเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาวันนี้เนี่ยเรามีการเวิร์กช็อปนะคะติดตั้งตัวระบบกันที่มหาลัยนะคะก็เกิดการ เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะให้เกิดโครงการนี้ ทีนี้ในส่วนลำดับถัดไปนะคะอย่างที่เรียนท่านนายกนะคะว่าเราจะให้นักศึกษานำเสนอนะคะตัวระบบให้ท่านได้ทราบนะคะว่าระบบเราเนี่ยดำเนินการอะไรบ้างนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เราจะได้ปฏิบัติจริงค่ะค่ะขอเชิญนักศึกษาค่ะ